อาจารย์อภิญญาหรือว่าอาจารย์รักนะคะ ตาม
เออนั่นน่ะ
มาตามเยี่ยมลูกศิษย์ค่ะ ได้ข่าวว่าหลังจากที่เรียนไปแล้วก็มีการทำสามสี่ครั้งค่ะเนาะขายหมดไหมคะ
ขายหมด
เกลี้ยงเลยค่ะ
ขายหมด
เรียกเลย
ค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ
ได้กำไรไหมคะ
กำไรก็มีนิดหน่อยค่ะ
ได้กำไรไหม
นิดหน่อยเพราะเพราะปลามันแพง
แต่ อยากเรียนปลาส้มใช่ไหมคะคราวหน้า
จ้า
ปลาส้มเป็นตัวนะคะเดี๋ยว
ทำปลาส้มเป็นตัวค่ะ
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องมาถอดก้างอะไรค่ะ
เดี๋ยว อืม
ง่าย
ตอนนี้เป็นการทำปลาส้มอะไรครับนี่
ตัวงามแล้วตัดให้แน่น
อ่ะ
เฮ็ดให้แน่พุ่นน่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรปลาส้มฝัก
เอาออกไปแน่
ปลาส้มฟักค่ะ
ปลอดสารพิษนะคะ
เอาอันใหม่นั่นแหละ
ปลอดสารพิษเป็นยังไงอาจารย์
ก็คือเราไม่ใส่พวก
ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่
ไม่มีดินประสิว
ไม่ดินสิว
ค่ะแล้วก็สารกันบูด
อ่าไม่ไม่ใส่ดินประสิวแล้วมันกินได้เหรอครับมันมันจะอร่อยไหมครับ
กินได้ค่ะ อร่อยค่ะอร่อย
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ
มากเลยค่ะ
อร่อยมันอยู่กับที่เราปรุง
อ๋อ
แต่ใส่รอยยิ้มเข้าไปค่ะ
ใส่รอยยิ้มเข้าไปครับ อ๋อจะอร่อยกว่าดินประสิว
นี่แต่ดินประสิวสวยนะสีเขาสวยขึ้นมา
ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะคะติดต่อที่วิทยาลัยชุมชนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดอยากได้สินค้าไปจำหน่ายหรือว่าบริโภคนะคะ
ขายห่อเท่าไหร่ครับห่อใหญ่ขนาดนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้พิเศษอาจารย์สั่งค่ะ ก็เลยแบบ
อ่าโชว์ครับ
สิบบาท
ไปเต็มที่เลยค่ะ
เนี่ยสิบบาทเหรอครับ
ห้าสิบบาท
โห
สิบบาทค่ะ
ห่อละสิบ
สิบบาทไม่กินอยู่สี่วันเหรอครับเนี่ย
เวอร์มาก
นี่
สวยเนาะ
การโอ้ปวดใหญ่ได้บัตร
อันนี้ เข้าสเต็ปเลย แต่ห่อนี้ให้ห้าบาทเลย
ประมาณ
มันบอกปลามันหมดค่ะมันหมดปลา
ใช่เอาไว้จะซิมท่านเอาไว้จะซิมท่านน่ะ
โอเคนะ
มันหมดพอดีเลย
เอาไว้จะซิมท่าน
ปัญหาที่พบก็คือตอนนี้ก็คือเรื่องเรื่องปลานะคะ
เรื่องปลาปลาคือ
ค่ะ
นั่นจะห่อหรือหาเก็บของน้ำมันต์
หาซื้อยากเลย
เกลี้ยง
ค่ะ
เดียวเลย
เลยค่ะ
แล้วเราซื้อปลาเป็นถุงแบบเข้าไปไปเอามาใส่น้ำแข็ง.
กิ้มเปี้ยวหมดเลยค่ะ